จอมใจเจ้าแคว้นตอนที่สามสิบหก ขบวนรถม้าจัดขึ้นอย่างสมเกียรติเพื่อมารับอียาในแคว้นเหนือ เสียงคึกคื้นจังหวะดนตรีทำให้ผู้คนต่างพากันมาลุมล้อมทั้งสองข้างทาง ยียาถูกสวมด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามรวมถึงเครื่องประดับ ก้าวขึ้นไปบนรถม้า รถม้าค่อยๆเลื่อนออกจากวัง สองข้างทางเต็มไปด้วยผู้คนที่พาตากันชื่นชมความสวยงามของขบวนรถม้าที่มารับ โซนิน รวมถึงรีซอร์ ขี่ม้าตาม ขบวนของลูกชายเพื่อมาส่งยังชายแดน พอมาถึงก็เจอกับเนโอ องค์ชายใหญ่แห่งแคว้นใต้ที่มาเตรียมตัวต้อนรับ และมารับว่าที่คู่หมั้นด้วยตัวเอง โซนินถึงกับยกยิ้ม จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่เมื่อคิดไปคิดมา องค์ชายใหญ่จะได้ครองแคว้นเหนือ และเป็นทายาทรุ่นต่อไป แล้วแคว้นใต้จะไปไหนเสีย ในเมื่อลูกของเขาก็มีส่วนร่วมปกครอง เขายิ้ม รับความเคารพจากองค์ชายเนโอ จากที่เคยเป็นศัตรูกัน เธอนี้ต้องเป็นเครือญาติโดยสมบูรณ์ โดยมีเขาเป็นพ่อตา เนโอไม่อยากสนทนากับโซนินและรีซอร์มากนัก หลังจากรับขบวนของว่าที่คู่หมั้นก็มุ่งตรงกับแคว้นใต้ทันที หลายครั้งที่ยียาพยายามจะส่องมองลอดออกมาจากรถม้า อยากจะเห็นภายนอกตั้งแต่ออกจากวังไปแล้ว ได้แต่ยินเสียงเท่านั้น เขาไม่สามารถชะโงกหน้าออกมาดู หรือว่าเปิดผ้าม่านรถม้าออกมาดูได้ มันเป็นประเพณี ซึ่งถ้าเกิดเปิดออกมาเท่ากับโชคร้าย และจะโชคร้ายกับผู้ของตัวเองด้วย ยียาจึงทำตามอย่างเคร่งครัด จนในที่สุดก็มาถึงที่พักของตัวเอง ถูกองค์ชายเนโออุ้มลงจากรถม้า ไม่เท่านั้น เขายังอุ้มเข้ามาในจวนอีกด้วย ยียาไม่สามารถมองเห็นองค์ชายเนโอหรือองค์ชายใหญ่ได้ จึงไม่รู้ว่าว่าที่คู่หมั้นเป็นใคร เพราะถูกปิดตาเอาไว้ด้วยผ้าแดงจนกว่าจะถึงห้องของตัวเอง เมื่อถึงเวลานั้น ถึงจะถอดผ้าแดงออกได้ เป็นประเพณีอีกเช่นกัน ก่อนลงจากเกี้ยว เขาต้องผูกผ้าแดงที่ตาของตนเอง และไม่ให้เห็นแม้แต่ผู้ใด เป็นความเชื่อแต่ตามโบราณกาลจะนำความโชคร้าย หากเห็นผู้อื่นก่อนได้เข้าห้องของตนเอง ซึ่งยียาก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่ก็ช่างเถอะ ถึงอย่างไร ก็ถือว่าเขาได้มาเที่ยวยังดินแดนอื่นก็แล้วกัน ยียายังไม่รู้ความหมายของคำว่ามีคู่เท่าไหร่นัก ผ้าแดงของเขาถูกเปิดออกโดยเนโอ เมื่อเห็นหน้าเนโอก็ถึงกับตกใจ จ้องหน้าของเขา เนโอยิ้ม และดึงร่างของอียาเข้ามาหา ใกล้เกินไปแล้ว อียาคิดในใจ จ้องหน้าของเขากลับอย่างไม่ลดละ ในที่สุดเราก็เจอกัน เจอกันครั้งนี้ ช่างดีนะ นี่ ท่าน ท่านเป็น ว่าที่คู่หมั้นเจ้าไงล่ะ เป็นไปได้ไงเนี่ย ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆ ท่านไม่มีทาง ทำไม ไม่มีทางที่ข้าจะเป็นองค์ชายกันนั้นหรือ ยียาเอง ก็แทบไม่เชื่อแหละ ไม่เชื่อจริงๆ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้ มันก็เป็นไปแล้วตอนนี้ เนโอรู้สึกดี จับใบหน้าเล็กๆ ด้วยมือทั้งสองข้าง ปล่อยข้าดิ ต้องมาจับข้าอย่างนี้ได้ไง พระเจ้าน่ารัก น่ารักมาก มีเมียเด็กมันก็ดีนะ บ้า ท่านมันบ้า ข้ายังเล็กนัก เอ ดูดูแล้วก็ไม่เล็กนะ น่าจะใช้การได้ แต่ว่าอีกหน่อยข้าก็รอได้ นี่ เยยาถึงกับโมโหเนโอ เนโอโมโหลั่น แล้วก็เดินออกจากห้องไปอย่างอารมณ์ดี นานมาแล้วที่เขาไม่รู้สึกอย่างนี้ รู้สึกดีเป็นบ้า เป็นสุขอย่างบอกไม่ถูก นี่มันใช่ความรัก คงเป็นความรักสินะ เนโอพูดในใจ จากนั้นเขาก็ไปทำงาน ทำงานอย่างอารมณ์ดี จนองครักษ์หลายๆคน เริ่มเห็นท่าที ที่เปลี่ยนไปของเนโออย่างเห็นได้ชัด การมั่นหมายของยียาและเนโอ รู้ถึงแพฮา เพราะขบวนยิ่งใหญ่สักขนาดนั้น มีเหรอแพฮาจินลีจะไม่รู้ เขาคิดไม่ถึงว่าเนโอจะทำแบบนั้น ท่าทีที่หงุดหงิดของแพฮา ทำให้เลนนั้นไม่ชอบใจเอาเสียเลย นี่เจ้าเป็นอะไร หึงกันนั้นหรือ หึงพี่ข้า เสียดายพี่ข้าอย่างนั้น เอ๊ะ เนโอ ท่านจะบ้าหรือ ข้าเพียงคิดว่าหลานข้ายังเล็กนัก เล็กอะไร เป็นบุรุษรูปงามสักขนาดนั้น มีเล็กกระมัง อีกหน่อยพี่ข้าคงตกแต่งเป็นเมีย ในไม่ช้านี่แหละ บ้า เป็นไปไม่ได้ หลานข้า อายุยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ จริงเหรอ เจ้าไปดูเสียใหม่เถิด ไม่ใช่อย่างที่เจ้าว่าหรอก ข้าว่าอีกไม่นานพี่ข้าคงแต่งงานกับปียาเป็นแน่ โอ้ย ข้าเป็นห่วงหลานข้านัก ข้าอยากจะไปดูเสียหน่อย ได้ ข้าจะพาไป แต่ข้าว่าคงจะยากซะหน่อย เพราะป่านนี้เยยายังอยู่ในจวน ยังไม่เห็นออกมาพบผู้ใดเลย กระนั้นหรือทำไมพี่ท่านถึงได้ พี่ข้าไม่ได้ร้ายขนาดนั้น แต่ข้าคิดว่า เขากลัวยียาจะหลงอีกเป็นแน่ ท่านหมายถึง ใช่ ยียาเคยมาอยู่กับเราไม่ใช่หรือ แล้วหลง เฮ้ย มันก็จริง เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย ข้าอยากเจอหลานข้ายิ่งนัก หลานข้าต้องมีชะตากรรมเยี่ยงนี้ เจ้าอย่าคิดมากเลย พี่ข้าก็เป็นคนดี เจ้าก็เห็น คนดีแล้วไงเล่า คนดีกับคนที่รักมันต่างกัน ท่านก็รู้ไม่ใช่หรือ เออ คือข้า โอ้ เอาเราละ เจ้าอย่ากลุ้มใจไปเลย ข้าจะหาทางให้เจ้าพบอียาเอง อืม ส่วนทางด้านโซนิน อาการของเขากำเริบขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เขาต้องไปยังภูเขามารเพื่อรักษาตัว นามูสงสัยเมื่อโซนินหายไปหลายวัน มีแต่องค์ชายรีซอร์เท่านั้นที่เข้ามาดูเขาเป็นบางคราว ส่วนพี่น้องคนอื่นๆ ก็ไม่เข้ามายุ่งกับตน อาจเป็นเพราะว่า แต่ละคนมีท่าทีแปลกๆ ซึ่งนามูก็สังเกตตั้งแต่แรกที่เข้ามาที่นี่ ดูเหมือนทุกคนกำลังปิดบังอะไรเขา เจ้าไม่ต้องห่วง อีกไม่นานโซนินก็จะกลับมา ข้าไม่ได้ห่วงเขาเสียหน่อย แต่ข้าอยากรู้ว่าท่านอายูปาเป็นเช่นไรบ้าง ไม่เป็นเช่นไรแล้ว กันนั้นหรือ นี่ท่าน คิดว่าท่านอายูปาไม่เสียใจ ที่ยียาไปแต่งงานและไปอยู่แคว้นอื่นหรือ เฮ้ย เจ้าอย่ามาคิดแทนผู้อื่นหน่อยเลย นามู ยียาไปเยี่ยงนั้น ย่อมมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว กันนั้นหรือ และท่านเห็นข้ามีชีวิตที่ดีหรือไม่ หากยียาเป็นอย่างข้า ท่านจะรู้สึกอย่างไร รีซอร์ถึงกับพูดไม่ออก รู้อยู่เต็มอกว่าเคยทำอะไรไว้ แต่มันย้อนกลับมาไม่ได้ หากย้อนเวลากลับไปได้ เขาคงไม่ทำอย่างนี้อีก เขาอยากมีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่กับยูปา อยู่อย่างเป็นสุข คงไม่มาต้องทนทุกข์อยู่แบบนี้ ในตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกผิดตลอดเวลา เขาเพิ่งรู้ตอนตอนนี้ว่าโซนินถูกพิษ และชีวิตของเขาจะอยู่ได้ยืนยาวหรือไม่ นี่แหละคือสาเหตุทำให้โซนินต้องไปรักษาตัวที่ภูเขามาร ภูเขามารมีแต่คนชั่วร้าย รวมถึง คนที่มีเล่ห์เหลี่ยม โซนิน ไปที่นั่นเพื่อรักษาตัวก็จริง แต่มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างแน่นอน ซึ่งเขาไม่รู้ว่าโซนินได้ตกลงทำข้อแลกเปลี่ยนอะไรกับ ภูเขามาร เขานึกแปลกใจว่าทำไมโซนินถึงได้เลือกภูเขามารแทนที่จะไปที่ภูเขาเทพ เพราะภูเขานั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากภูเขามารเท่าไหร่ มีแต่คนที่มีฝีมือ และคนที่ โฉด อยู่ที่นั่นเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ภูเขามารมีแต่คนแปลกๆ แปลก จนถึงกับน่ากลัวเลยทีเดียว เขารักษาตัวอยู่กับชาวู หนุ่มน้อยอายุสิบห้า ยังหนุ่มยังแน่น แต่ฝีมือการรักษาช่างดีเยี่ยม พิษในตัวของเขา มาลายหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง ทำให้โซนินรู้สึกดีขึ้นมาก พิษในตัวไม่สามารถขจัดได้หมดก็จริง แต่ไม่ให้มันกำเริบและเบาบางลง ความทุกข์เกิดจากพิษ มันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แค่นี้เขาก็พอใจ ข้อแลกเปลี่ยนของข้า คือข้า ต้องการลูกของท่าน อะไรนะ เจ้าจะทำเยี่ยงนั้นได้อย่างไร ข้าไม่ยอม ฮะ ท่านตกลงกับข้าแล้ว ว่าท่าน ยินยอมทุกอย่าง ไม่ว่าข้อแลกเปลี่ยนนั้นจะเป็นเยี่ยงไร นี่เจ้าทำเกินไปแล้วนะ ลูกของข้า ข้าจะมอบให้เจ้าได้อย่างไร ขออย่างอื่น ขออย่างอื่นสิ ไม่ได้หรอกท่าน ท่านเป็นถึงผู้นำแคว้น เหตุใดจึงผิดสัจจะ ทำไมเจ้าไม่บอกข้าเสียก่อน ว่าเจ้าต้องการบุตรของข้า บุตรของข้ายังเล็กนัก และข้าก็ไม่สามารถให้เจ้าได้ กระนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้น ข้าคงปล่อยให้ท่านออกไปที่นี่ไม่ได้ เจ้าหมายความว่าอะไร เจ้าคิดว่าจะห้ามข้าได้กระนั้นหรือ ข้ารู้ว่าท่านเก่ง คนเก่งที่เห็นแก่ตัวอย่างท่าน ยอมรับปากข้าแต่ไม่ยอมทำตาม รู้ไปถึงไหนก็อายไปถึงนั่น <laughs> ก็แล้วแต่ท่านเถอะ ถึงอย่างไร โลกของท่านต้องมาอยู่กับข้าแน่ ไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็ว เพราะท่านได้รับปากยกลูกให้กับข้าแล้ว ข้าต้องเอามาให้ได้ นี่เจ้า เจ้าบังอาจนัก ข้าไม่ได้บังอาจหรอก ท่านก็คิดดู หากท่านไม่ได้ยาแก้ จากข้าแล้วก็พิษของท่านจะกำเริบและเจ็บปวดมากแค่ไหน ต่อให้มัน มีพิษที่เหลือเป็นครึ่งเดียวก็ตาม นี่เจ้า เอาละ ข้าจะไม่พากลูกของท่านมาตอนนี้หรอก หากเด็กด้านเดินได้เมื่อไหร่ ข้าจะส่งคนไปรับ นี่เจ้า เด็ก เด็กเมื่อวานซืน เจ้าขู่ข้าหรือ อะอะเปล่าเสียหน่อย หากท่านไม่ทำตาม ก็แล้วแต่ท่านเถิด ข้ามีวิธีทำให้ลูกของท่านมาอยู่กับข้ากันแล้วกัน และท่านก็ไม่ได้ยาบรรเทาพิษจากข้าอีก นี่เจ้า โตนินโมโหมาก หงุดหงิด เขาขี่ม้าพร้อมกับกำลังคนส่วนหนึ่งออกมาจากภูเขามาร เด็กน้อยชาววู ดูเหมือนว่าจะมีพิษสงร้ายกาจด้วยนิสัยและแววตา และใบหน้าที่โตเต็มวัย วัยเพียงแค่สิบห้าเท่านั้น แต่ทำไมถึงได้เก่งเพียงนี้ ทำราวกับว่าไม่ใช่อายุจริง เขารู้สึกคิดหนัก ไม่ใช่เขากลัวตาย แต่เกรงว่าเหล่าอำมาตย์ที่หลงเหลือ จะตามมายึดอำนาจคืน ช่วงชิงอำนาจกลับไป คราวนั้นไม่ว่าราชวงศ์หรือชาวบ้านตาดำๆก็พากันเดือดร้อน เขารู้สึกคิดหนักเมื่อกลับมายังวัง จึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพี่ชาย ลีซอ มีใบหน้าที่เคร่งเครียด ยอมรับว่าเขาก็รู้สึกว่านี่มันคงเป็นเวรเป็นกรรมของเขาสองพี่น้องหรือไม่ที่ทำให้ยูเลและยียาเกิดมา แต่ไม่อาจได้อยู่ร่วมกัน เขาหวังจะมีลูก มีลูกสมดังใจ แต่ไม่มีผู้ใดที่อยู่กับเขาสักคน เจ้าควรทำอย่างที่เด็กนั่นบอก จะให้ข้ามอบยียาให้ชาววูอย่างนั้นหรือ โตนิน เจ้าเป็นถึงองค์ชาย รับปากไปแล้ว แต่ตอนนั้นข้าไม่รู้นี่ท่านพี่ ว่ามันต้องการยูเลลูกของข้า นั่นแหละ เจ้ารับปากไปแล้ว จะแก้ไขตอนนี้ก็คงไม่ทัน ภูเขามารนั้นช่างน่ากลัวยิ่งนัก เจ้าก็รู้ ข้าเกรงว่ามันจะลอบทำร้ายพวกเราอีก ดีไม่ดีชาวบ้านตาดำๆจะเดือดร้อนไปด้วย ข้า ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา เจ้าค่อยๆตองดูเถิด โตนินไม่อาจปิดบังเรื่องนี้กับนามูได้อีก เมื่อนามูรู้ความจริง มีสีหน้าที่นิ่งเฉย จ้องมองมาที่เขา นี่เจ้าไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ จะรู้สึกอะไร ยูเลอยู่ที่ใดข้าก็อยู่ที่นั่น นี่เจ้า ทำไมหรือ ท่านจะคิดว่าให้ยูเลไปผู้เดียว แล้วรั้งข้าไว้ที่นี่ ท่านจะใจดำไปหน่อยหรือไม่ เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าจะไป ใช่ ข้าจะไปพร้อมลูก และอีกอย่างหนึ่ง ท่านเป็นถึงองค์ชาย พูดอันใดไว้ก็ควรทำตามที่พูด ไม่เช่นนั้นคำพูดของท่านจะเชื่อถือไม่ได้ นามู นี่เจ้ากำลังแก้แค้นข้าใช่หรือไม่ ข้ารักเจ้ายิ่งนัก หากเจ้าไป ข้าคงใจสลาย นามูมองด้วยสายตาเย็นชา เราจะให้ทำอะไรเล่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพราะตัวเขาเองที่รับปากไป โซนินอุ้มยูเลไว้ในอ้อมแขน หนูน้อยจับแก้มของพ่อ ความรู้สึกบางอย่างทำให้โซนินรู้สึกดีขึ้นมา นี่เจ้ากำลังปลอบใจพ่อกันนั้นหรือ ยูเลยิ้ม พร้อมกับ ดันนิ้วเล็กๆ ไปแตะปากของผู้เป็นพ่อ พ่อรักเจ้านะ หวังเจ้ามาก ต่อให้เจ้าไปอยู่ที่ใด จงจำไว้ว่าข้ารักเจ้ามาก ยูเลยิ้มหวานให้กับผู้เป็นพ่อ และซบลงบนอก ศีรษะน้อยๆ ซบลงบนอกของพ่อ โซนินรู้สึกดีขึ้นมาก อบอุ่นที่หัวใจ นามูมองภาพนั้นแล้วพาน้ำตาไหลไม่ได้ ต่อให้โซนินร้ายแค่ไหน แต่ยอมรับว่าเขาเป็นผู้หนึ่งที่รักลูกมาก รักมาก และการกระทำของเขาก็แสดงออกอย่างเห็นได้ชัด